กรองอากาศแต่งมอเตอร์ไซค์ติดไปในแรงขึ้นของเดิมจริงเหรอกรองอากาศ Hurricane อันนี้สำหรับรุ่น XMAX สามร้อย นะครับซึ่ง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการของดีต้องโดนกับผมก้อง Motofiix อีกเช่นเคยนะครับผมสำหรับวันนี้สายซิ่งที่กำลังตามหากรองอากาศดีๆอยู่สักใบหนึ่งเนี่ยวันนี้ผมมีแบรนด์สองแบรนด์มาแนะนำได้แก่ BMC และ Hurricane ติดไปเนี่ยเครื่องยนต์สะอาดขึ้นจริงไหมเดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟังและอีกเช่นเคยครับผมก่อนที่เราจะมาเข้าเนื้อหากันเนี่ยสำหรับใครที่ต้องการผ่อนชำระสินค้านะครับสามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าได้ในเว็บไซต์ของ Motofiix ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเช่นเคยนะครับผมสำหรับใครที่สนใจสามารถเข้าไปเลือกชมสินค้าก่อนได้เลยครับและตอนนี้นะครับกรองอากาศทั้งสองแบรนด์ได้มาอยู่กับผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทางฝั่งนี้จะเป็นของ Hurricane ครับและทางฝั่งนี้จะเป็นของ BMC ครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ตัว Hurricane ก่อนและนี่นะครับคือหน้าตาของกรองอากาศ Hurricane อันนี้สำหรับรุ่น XMAX สามร้อย นะครับซึ่งกรองอากาศของรุ่นนี้จะเป็นกรองอากาศแบบผ้านะครับผมนี่ถ้าเห็นใกล้ๆคุณจะเห็นว่ากรองอากาศชนิดนี้จะมีช่องว่างระหว่างเส้นใยเนี่ยอยู่จำนวนมากนะครับผมซึ่งอาจจะทำให้อากาศเนี่ยไหลผ่านเข้าอย่างสะดวกมากยิ่งขึ้นยิ่งกว่าของเดิมแน่นอนนั่นแปลว่าถ้าอากาศไหลผ่านได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแล้วเนี่ยอัตราเร่งแรงบิดเนี่ยมันก็จะสูงมากขึ้นตามมาพอฟังมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายคนอาจจะต้องตั้งคำถามแล้วว่าเมื่อเส้นใยมันมีช่องว่างระหว่างเส้นใยเนี่ยมากกว่าปกติทำให้การดักจับฝุ่นหรือว่าสิ่งสกปรกเนี่ยมันจะบกพร่องกว่าของเดิมไหมต้องบอกก่อนนะครับว่ากรองอากาศของ Hurricane เนี่ยสามารถดักจับสิ่งสกปรกที่เล็กกว่า หกสิบ ไมครอนนะครับถ้าเศษฝุ่นเศษละอองอะไรพวกนี้ที่จะเข้าไปได้เนี่ยแปลว่าต้องมีขนาดเล็กกว่า หกสิบ ไมครอนไอ้หกสิบ ไมครอนตรงเนี้ยมันไม่สามารถไปทำลายเครื่องยนต์ให้เกิดความเสียหายได้แน่นอนครับแต่สำหรับพวกฝุ่นทั่วไปเศษดินเศษโคลนเนี่ยรับรองครับผมหายห่วงได้เลยไม่มีทางเล็ดลอดกรองอากาศของ Hurricane เข้าไปภายในเครื่องยนต์แน่นอนครับและกรองอากาศแบบผ้าของ Hurricane นะครับมีอายุการใช้งานราวๆ ห้าหมื่น กิโลเมตรขึ้นแน่นอนครับแต่ก็ควรล้างทุกๆ หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับแต่ก็อยู่ที่การใช้งานของแต่ละบุคคลอีกอยู่ดีครับผมถ้าสำหรับใครที่ใช้รถออกทริปเยอะใช้งานบ่อย ห้าพัน กิโลล้างเนี่ยกำลังดีเลยครับผม กรองอากาศ BMC ทางผู้ผลิตของ BMC นะครับการันตีไว้เลยว่ามีอายุการใช้งาน หนึ่ง ล้านกิโล รายการแข่งระดับโลกอย่าง MotoGP World Superbike นิยมใช้กันมากครับผมกับแบรนด์นี้ ข้อหนึ่งเลยนะครับ ทุกการดีไซน์ถูกออกแบบโดยทีมวิศวกรระดับโลกจากประเทศอิตาลีครับ รถ hypercar ดังๆ ราคาแพงๆ อย่าง Ferrari เนี่ยก็ใช้ BMC เป็นกรองอากาศติดรถนะครับ ข้อสองครับผมซึ่งกรองอากาศของ BMC นะครับผมทำมาจากผ้า cotton นะครับผมแล้วก็จะมีรูเล็กๆเหมือนกับทาง Hurricane เลยนะครับอากาศไหลเวียนสะดวกมากยิ่งขึ้นแรงม้าแรงบิดก็มากยิ่งขึ้นเช่นกันและสำหรับใครนะครับผมที่สงสัยว่า กรองอากาศ บี เอ็ม ซี เนี่ยซื้อไปจะต้องชโลมน้ำยาก่อนที่จะติดตั้งเข้ารถไหม อันนี้ก็ต้องดูที่ตัวกรองอากาศนะครับ ถ้ากรองอากาศยังมีสีแดงแบบนี้สีสดๆแดงแบบนี้อยู่ แปลว่าสามารถติดตั้งได้เลยนะครับ แต่ถ้าสีเริ่มซีดแล้ว เริ่มขาวแล้ว ก็ควรจะต้องชโลมน้ำยาก่อนติดตั้งจะดีที่สุดครับ และข้อสุดท้ายครับ อายุการใช้งาน อย่างที่ผมบอกไปข้างต้นว่าทางผู้ผลิตของ บี เอ็ม ซี เนี่ยได้เคลมมาเลยนะครับ อายุการใช้งานมากกว่า หนึ่ง ล้านกิโล พูดง่ายก็คือเปลี่ยนรถไปแล้วแต่กรองอากาศยังใช้งานได้อยู่นั่นเองครับ และไฮไลท์อีกอย่างหนึ่งนะครับที่จะไม่พูดไม่ได้เลยกรองอากาศทั้ง สอง แบรนด์เนี่ยทั้ง Hurricane และ บี เอ็ม ซี สามารถถอดล้างเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ และนี่ก็คือผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดของทาง บี เอ็ม ซี และ Hurricane นี่ในส่วนนี้จะเป็นของ บี เอ็ม ซี นะครับ และในส่วนนี้จะเป็นของ Hurricane อ่ะแล้วก็ต้องมีเพื่อนๆตั้งคำถามอีกแล้วว่า ถ้าน้ำยาทำความสะอาดของ บี เอ็ม ซี เนี่ยสามารถใช้ร่วมกับ Hurricane ได้ไหม สามารถใช้ร่วมกันได้ครับผม แต่ทางที่ดีใช้ให้ตรงแบรนด์จะดีที่สุดครับ เพราะส่วนประกอบของน้ำยาทำความสะอาดของทั้ง สอง รุ่นนี้นะครับ ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับวัสดุของแบรนด์นั้นๆ ถ้าใช้ให้ตรงแบรนด์จะดีที่สุดนั่นเองครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับกรองอากาศแต่งสำหรับรถมอเตอร์ไซค์ทั้ง บี เอ็ม ซี และ Hurricane สำหรับใครนะครับผมที่อยากจะรับกรองอากาศดีๆ ไปใช้สักใบหนึ่งเนี่ยสามารถสั่งจองสินค้าได้เลยนะครับผมบนเว็บไซต์ของ Motofiix หรือว่าจะเป็นแพลตฟอร์มอื่นเราก็มีเช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไลน์ ไอ จี TikTok และ Shopee และ Lazada ด้วยครับ และสำหรับใครนะครับผมที่อยากให้ผมรีวิวไอเทมเด็ดอะไรเป็นชิ้นต่อไป หรืออยากสอบถามข้อมูลรายละเอียดเกี่ยวกับตัวสินค้า สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างของคลิปนี้ได้เลยนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปใหม่ๆออกมาด้วยนะครับผม สุดท้ายรักมอเตอร์ไซค์ทัก Motofiix สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
On my way, on, on my way. Yeah. O M W.